ถ้าคุณต้องเสียทุกสิ่งในวินาทีสุดท้าย แล้วเหลือเพียงสุนัขคู่ใจที่พร้อมสละชีวิตเพื่อคุณ คุณจะทำอย่างไร นี่คือเรื่องจริงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความซื่อสัตย์และวินาทีสุดท้ายที่ไม่มีวันลืม เรื่องราวของอดีตตำรวจชรากับสุนัขตำรวจคู่ใจ ที่สู้เคียงข้างกันจนถึงลมหายใจสุดท้าย วินาทีสุดท้ายของอดีตตำรวจกับสุนัขตำรวจคู่ใจน้ำตาจะไหล ฝนโปรยเม็ดหนักลงบนถนนรกร้าง กลิ่นดินเปียกชื้นคลุ้งในอากาศ แสงไฟจากเสาไฟฟ้าส่องกระพริบไม่เสถียร เหมือนหัวใจของชายชราเต้นสั่นไม่เป็นจังหวะ เขายืนพิงกำแพงเก่า มือสั่นเกาะบ่าเพื่อนคู่ใจที่ยืนเคียงข้าง สุนัขตำรวจตัวใหญ่ดวงตาเต็มไปด้วยความซื่อสัตย์ เสียงหายใจแรงและถี่สะท้อนในความเงียบ เขามองไปข้างหน้า ถนนยาวมืดมิดไร้ผู้คน มีเพียงเสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังสะท้อน เหมือนเสียงกลองเตือนลางร้าย ความทรงจำถาโถมกลับมา เสียงไซเรนครั้งยังเป็นตำรวจหนุ่ม เสียงปืนเสียงตะโกนของผู้ร้าย ทุกภาพชัดเจนเหมือนเกิดขึ้นตรงหน้า วันนี้เขาไม่ถือปืน ไม่มีเครื่องแบบไม่มีตรา มีเพียงความทรุดโทรมของร่างกาย และสุนัขคู่ใจที่ยืนไม่ห่าง ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าแปลกดังขึ้นจากเงามืด ช้าแต่มั่นคงกดดันทุกวินาที หัวใจชายชรากระแทกอกแรงจนหายใจไม่ทั่วท้อง สุนัขคำรามต่ำ ขนุกชั่นตลอดแนวหลัง สายตาจับจ้องไปยังเงาที่ขยับใกล้เข้ามา เสียงฟันกระทบกันเบาๆราวกับเตือนภัย ฝนยิ่งตกหนัก เสียงน้ำไหลรินจากท่อแตก กลบเสียงหัวใจที่กำลังจะหลุดออกมา ทุกอย่างรอบกายหมุนวนราวกับโลกไม่มั่นคง เขากระชับมือบนสายจูงแน่น ลมหายใจสั่นระรัว ทุกประสาทสัมผัสตื่นตัว รอวินาทีที่เงามืดจะเผยโฉม ร่างนั้นก้าวออกจากความมืด แสงไฟกระพริบสะท้อนใบหน้าแปลกประหลาด ดวงตาจ้องมองแข็งกร้าว ริมฝีปากยกยิ้มเย็นเยียบ สุนัขเห่าเสียงดังสถาน เสียงก้องไปทั่วตรอกเปลี่ยว ชายชรากัดฟันแน่น เหงื่อเย็นไหลปนกับหยดฝน ความกลัวตีตื้นขึ้นถึงลำคอ ทุกวินาทีถูกยืดยาวออกไป เหมือนเวลาไม่ยอมเดินต่อ เขารู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลถาโถม เงานั้นยกบางสิ่งในมือขึ้นสูง แสงไฟวูบหนึ่งส่องให้เห็นแวววาวของโลหะ เสียงหัวใจชายชราดังขึ้นในหู ขาของสุนัขตึงราวกับพร้อมกระโจน เขารู้ทันทีว่านี่คือจุดเริ่มต้นของวินาทีสุดท้าย เสียงโลหะกระทบกันดังแหลมบาดหู แสงสะท้อนจากวัตถุในมือชายแปลกหน้า วูบวาบเหมือนสายฟ้าเฉียดกลางอก ชายชราเบิกตากว้าง ลมหายใจถูกกลืนหายไปกับเสียงฝน สุนัขตำรวจเห่าอย่างบ้าคลั่ง แรงสั่นสะเทือนผ่านเชือกจูงเข้ามาในฝ่ามือ ขาของมันตึงเหมือนสปริงพร้อมปลดปล่อย เขารู้สึกถึงพลังที่เหลืออยู่ในเพื่อนคู่ใจ เหมือนเปลวไฟสุดท้ายที่ยังไม่ดับ ร่างตรงหน้าก้าวใกล้เข้ามาทีละก้าว เสียงรองเท้ากระทบน้ำแฉะชื้นก้องกังวาน ทุกก้าวเหมือนคมมีดกรีดใจ หัวใจชายชราสั่นสะท้านในอก สายตาจับจ้องไม่กระพริบ ภาพอดีตย้อนกลับมาอีกครั้ง คืนหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน ตอนเขาและสุนัขตัวนี้กระโจนเข้าใส่คนร้าย เสียงปืนดังสนั่น เลือดกระเซ็นบนกำแพงเก่า แต่ครั้งนั้นเขารอด และครั้งนั้นเขามีตราตำรวจคุ้มครอง วันนี้ไม่มีเกราะป้องกัน มีเพียงร่างกายที่สั่นไหว และสุนัขที่หอบหายใจแรงข้างกาย เขารู้ว่าโชคชะตาจะไม่ใจดีอีกต่อไป เสียงหัวเราะต่ำเล็ดรอดจากริมฝีปากชายแปลกหน้า แหลมเย็นเหมือนคมมีดกรีดหู เขายกโลหะในมือขึ้นสูงกว่าเดิม สายฝนไหลผ่านเงาโลหะเป็นประกาย เหมือนน้ำตาของฟ้าไหลรวมกับชะตากรรม สุนัขคำรามลึก กล้ามเนื้อทุกเส้นบนร่างตึงแน่น เสียงกรอดฟันดังก้องในลำคอ ดวงตาสีน้ำตาลเข้มสะท้อนแสงไฟสลัว เต็มไปด้วยความดุดันและซื่อสัตย์ ชายชรากระซิบเสียงสั่น อย่า อย่าให้เขาผ่าน คำพูดเหมือนแรงสุดท้ายที่พ่นออกมา เขารู้ดีว่ามันอาจเป็นคำสั่งสุดท้าย เสียงของเขาสั่นสะท้อนในความมืด สายฟ้าแลบวาบกลางฟ้า เผยให้เห็นทุกสิ่งเพียงชั่วเสี้ยววินาที เงาร่างข้างหน้า ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยรอยยิ้มบ้าคลั่ง ในมือคือมีดยาวเปื้อนสนิม สุนัขกระโจนออกไปอย่างรวดเร็ว เสียงเห่าและเสียงฟันขบกระแทกดังกึกก้อง ร่างทั้งสองปะทะกันกลางสายฝน เสียงกรีดร้องแหลมสูงแทรกเข้ากับเสียงฝนตก ทุกอย่างปั่นป่วนและโกลาหล ชายชราพยายามขยับ แต่ขาไม่ตอบสนอง หัวใจเหมือนถูกบีบแน่น เลือดสูบฉีดจนปวดร้าวไปทั้งอก เขาจับกำแพงไว้เพื่อไม่ให้ล้ม สายตาพร่ามัวเต็มไปด้วยหยดน้ำ ทั้งน้ำฝนและน้ำตาที่ไม่รู้ว่าไหลตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาได้ยินเสียงสุนัขเห่าขาดห้วง เสียงดิ้นรนกระแทกกับแอ่งน้ำ ทุกวินาทีช่างโหดร้าย ร่างชายแปลกหน้าสะบัดแรง เงาใบมีดกวัดแกว่งในอากาศ สุนัขยังไม่ยอมถอย แม้เลือดเริ่มไหลอาบขนสีเข้ม มันยังคำรามต่อสู้เพื่อปกป้องเจ้านาย ชายชราตะโกนออกมาเสียงสั่น ชื่อของเพื่อนคู่ใจดังสะท้อนในตรอก เขาเอื้อมมือไปข้างหน้า เหมือนหวังจะคว้าอะไรบางอย่าง แต่ความอ่อนแรงดึงเขากลับสู่ความจริง สายตาสุดท้ายที่เขาเห็น คือดวงตาของสุนัขคู่ใจ เต็มไปด้วยแสงแห่งความภักดี ความมุ่งมั่นไม่หวั่นเกรงความตาย ก่อนทุกอย่างรอบตัวจะมืดดำลงอย่างรวดเร็ว เสียงฝนยังคงตกกระหน่ำ น้ำฝนไหลรวมกันเป็นสายบนถนนแตกเป็นแอ่ง เสียงก้องสะท้อนในซอกตึกเหมือนคำสาป ความมืดทับถมจนแทบไม่มีแสงเหลือให้เห็นทาง ชายชราล้มทรุดลงคุกเข่า มือสั่นเกาะกำแพงเปียกชื้น หัวใจเต้นถี่เหมือนจะระเบิดออกจากอก ลมหายใจสะอื้นเหมือนถูกกดลงใต้น้ำ เขาพยายามฝืนเปลือกตาที่หนักอึ้ง สายตามองผ่านม่านน้ำฝนที่พร่าเลือน เสียงเห่าที่เคยดังก้องเริ่มเบาลง เหลือเพียงเสียงครางต่ำเจือความเจ็บปวด เลือดสีเข้มไหลปะปนกับสายน้ำฝน ร่างสุนัขนอนอยู่กลางถนน ลมหายใจขึ้นลงแผ่วเบา แต่ดวงตายังไม่ละไปจากเขา ชายชรารู้สึกเหมือนหัวใจถูกฉีกออก ความทรงจำย้อนกลับเข้ามาอีกครั้ง วันที่เขารับสุนัขตัวนี้มา วันที่มันยังเป็นลูกสุนัขเล็กๆดวงตาใส จนถึงวันที่มันเติบโตเป็นนักสู้คู่กาย เสียงฝีเท้ายังคงใกล้เข้ามา ชายแปลกหน้ายังยืนอยู่ มือที่ถือมีดเปื้อนเลือดชื้น รอยยิ้มบิดเบี้ยวไม่ลดลงแม้แต่น้อย ชายชราพยายามเกื้อมมือ คว้าไปหาสุนัขที่นอนหอบอยู่ สัมผัสอุ่นๆของขนที่เปียกชื้นทำให้เขาสั่นสะท้าน น้ำตาไหลปนกับหยดฝนอย่างไม่รู้ตัว อยู่กับฉันอย่าทิ้งฉันไป เสียงแหบพร่าดังลอดออกมาจากลำคอ เหมือนเสียงแตกหักของวิญญาณที่เหลือเพียงเศษเสี้ยว เขาไม่รู้ว่าพูดกับตัวเองหรือสุนัข สุนัขพยายามขยับหัว สายตาจับต้องเขาอย่างแน่วแน่ แววตานั้นยังคงซื่อสัตย์ไม่หวั่นไหว เหมือนมันกำลังบอกว่าฉันยังอยู่ ทันใดนั้นเสียงเหล็กครูดกับกำแพงดังสถาน ชายแปลกหน้าลากปลายมีดผ่านผิวปูนเก่า เสียงแหลมสูงทำให้เส้นประสาทสั่นสะท้าน ร่างสูงก้าวเข้ามาช้าๆดวงตาเย็นชาไร้ชีวิต ชายชราหายใจติดขัด เหมือนมีหินก้อนใหญ่กดทับหน้าอก เขารู้ว่าตัวเองไม่มีแรงพอที่จะสู้ แต่หัวใจยังดิ้นรนไม่ยอมดับ เขารวบรวมพลังสุดท้าย ยกตัวขึ้นพิงกำแพง สายตาไม่ละไปจากสุนัขคู่ใจแม้เสี้ยววินาที เสียงในหัวก้องชัดเจนถ้าต้องตายเราต้องตายด้วยกัน ชายแปลกหน้าหัวเราะเบาๆ เสียงก้องกังวานเหมือนเหล็กเสียดสีกับหิน เขายกมีดขึ้นเหนือหัว เตรียมฟาดลงมาอย่างไม่ลังเล สายฝนสาดลงมาเหมือนเสียงปรบมือของความตาย สุนัขกัดฟันลุกขึ้น แม้ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล เลือดหยดเป็นทางสีแดงเข้มบนพื้นเปียก มันยืนขวางหน้าเจ้านายอีกครั้ง เสียงคำรามดังก้องจนฝนยังไม่อาจกลบได้ ชายชราสะอื้นเสียงดัง เขายกมือขึ้นแตะข้างลำตัวที่สั่นระริก รู้ดีว่าเวลาของตนเองกำลังหมดลง แต่ภาพตรงหน้าทำให้หัวใจเขาแตกสลาย ดวงตาของสุนัขคู่นั้น คือดวงตาเดียวที่เขาไว้ใจมาตลอดชีวิต เต็มไปด้วยไฟแห่งความภักดีที่ไม่ดับแม้ยามเลือดท่วมกาย และในวินาทีนั้น เขาเข้าใจความหมายของการเสียสละจนถึงแก่นแท้ เสียงฝนยังคงโหมกระหน่ำไม่หยุด เหมือนฟ้ากำลังร่ำไห้รวมกับชะตากรรมเบื้องล่าง สายฟ้าฉายแสงวาบอีกครั้ง เผยให้เห็นฉากโหดร้ายที่โลกบังคับให้เขาเผชิญ สุนัขยืนนิ่งราวกับหินผา แม้เลือดจะไหลไม่หยุดจากบาดแผลลึก ลมหายใจของมันหนักและถี่ แต่ในแววตายังคงไม่เปลี่ยน แววตาที่พูดแทนคำสาบานว่า ฉันจะปกป้องท่านจนลมหายใจสุดท้าย ชายชราแทบจะขาดใจเพียงได้มอง หัวใจของเขาเจ็บปวดกว่าบาดแผลใดๆ เขารู้สึกเหมือนทั้งร่างกายถูกฉีกออก น้ำตาไหลผสมกับหยดฝนจนไม่อาจแยกแยะ รสเค็มขมของน้ำตาไหลซึมเข้าสู่ริมฝีปาก ชายแปลกหน้ายิ้มกว้างขึ้น เขาก้าวช้าๆแต่มั่นคง ปลายมีดแวววาวชี้ตรงมาที่สุนัข เสียงหัวเราะต่ำๆดังลอดออกมาจากลำคอ ดังก้องสะท้อนในตรอกเหมือนเสียงปีศาจ สุนัขแยกเขี้ยวพร้อมจะสู้ เสียงคำรามต่ำสั่นสะเทือนกลางอก ขนที่หลังตั้งชันราวกับหอกนับพัน ร่างที่บอบช้ำยังคงยืดสูงต้านภัย มันก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ยืนบังเจ้านายที่กำลังทรุดอยู่เบื้องหลัง ชายชราพยายามจะเอื้อมมือ แต่แขนสั่นเกินกว่าจะจับอะไรไว้ได้แน่น เขาอยากจะดึงสุนัขกลับมา อยากจะปกป้องมันเหมือนที่มันปกป้องเขา แต่ความจริงโหดร้ายย้ำให้รู้ว่า เขาไม่มีเรี่ยวแรงเหลือพอแม้แต่จะขยับ ไม่อยาก เสียงพร่าหนักของชายชราดังก้องออกมา แต่สุนัขไม่ขยับหันกลับ มันยังจ้องตรงไปข้างหน้าไม่ละสายตา เหมือนจะบอกว่านี่คือหน้าที่ของฉัน สายลมแรงพัดเข้ามา ผสมกับเสียงฟ้าร้องดังสถานพื้นดิน ชายแปลกหน้ายกมีดขึ้นสูงสุดแขน หยดน้ำฝนไหลผ่านคมมีดลงมาเป็นสาย แสงวาบของมันทำให้ชายชราตัวสั่นไปทั้งร่าง หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมา ทุกวินาทีช่างยาวนานเกินทน สุนัขส่งเสียงคำรามครั้งสุดท้าย ก่อนมันจะกระโจนออกไปสุดแรงกาย เงาร่างของมันพุ่งเข้าหาอาวุธแวววาว เสียงกระแทกดังสนั่นกลางสายฝน มีดถูกสะบัดออกไปจากมือชายแปลกหน้า เสียงเหล็กตกกระแทกพื้นดังชัด เลือดสาดกระเซ็นผสมกับสายน้ำ เสียงร้องโหยหวนของชายแปลกหน้าก้องสะท้อน ทั้งตรอกสั่นสะท้านไปกับเสียงนั้น สุนัขยังคงกัดไม่ปล่อย แรงทั้งหมดถูกทุ่มลงไปในครั้งเดียว เลือดไหลท่วมตามไรขนจนกลายเป็นสีแดงฉ่ำ มันยังสู้ทั้งที่ร่างกายแทบยืนไม่อยู่ ทุกการเคลื่อนไหวเหมือนประกาศถึงความจงรักภักดี ชายชราตะโกนออกมาสุดเสียง ชื่อของมันถูกเรียกดังจนกลบเสียงฝน เสียงสั่นเครือแฝงด้วยทั้งความหวังและความสิ้นหวัง เขารู้ว่าร่างนั้นกำลังใช้ลมหายใจเฮือกสุดท้าย เพื่อปิดฉากโชคชะตาที่โหดร้าย แสงไฟจากเสาไฟฟ้าที่เคยสลัว กระพริบถี่เหมือนใกล้จะดับ เงาทั้งหมดเคลื่อนไหวท่ามกลางแสงวาบไม่สม่ำเสมอ โลกทั้งใบเหมือนกำลังหายใจตามจังหวะของการต่อสู้ ชายชราล้มตัวลงกับพื้นเปียก ฝ่ามือแช่อยู่ในแอ่งน้ำปนเลือด หัวใจบีบคั้นอย่างไม่ปราณี สายตาไม่ละจากสุนัขแม้เสี้ยววินาที เขารู้ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือวินาทีสุดท้ายจริงๆ เสียงฝนยังสาดซัดราวกับไม่รู้จักจบ ทุกหยดกระแทกพื้นดังก้องเหมือนเสียงระฆังแห่งชะตากรรม ลมพัดแรงจนเศษขยะปลิวว่อนตามตรอกแคบ บรรยากาศหนาวเย็นแทงทะลุเข้ากระดูก ชายชรานอนราบกับพื้นเปียก ร่างกายไร้เรี่ยวแรงเหมือนถูกสูบวิญญาณ สายตาพร่ามัวเหมือนม่านหมอกบดบังทุกสิ่ง แต่เขายังฝืนลืมตา เพราะเขารู้ว่าไม่อาจหลับตาลงในวินาทีนี้ เบื้องหน้าของเขา สุนัขคู่ใจยังเกาะติดชายแปลกหน้า ฟันขบลึกเข้าไปในแขนจนเลือดทะลัก เสียงร้องโหยหวนของผู้ร้ายดังก้องสะท้อน ร่างสูงใหญ่สะบัดไปมาอย่างบ้าคลั่ง แต่สุนัขก็ยังไม่ยอมปล่อย ทุกครั้งที่ร่างสุนัขถูกเหวี่ยงกระแทกพื้น เสียงกระดูกดังสถาน ชายชรารู้สึกเหมือนเสียงนั้นดังในอกของเขาเอง เขาเจ็บร้าวแทนเพื่อนร่วมชีวิต หัวใจบีบคั้นจนแทบขาดอากาศหายใจ ดวงตาของเขาสบเข้ากับดวงตาของสุนัข แม้ท่ามกลางความโกลาหลยังมีประกายแห่งความมั่นคง ประกายที่บอกว่าฉันจะไม่ถอย นั่นทำให้ชายชราน้ำตาไหลไม่หยุด ทันใดนั้น ชายแปลกหน้าสะบัดแรงสุดท้าย สุนัขถูกเหวี่ยงกระแทกกำแพงอย่างรุนแรง เสียงกระแทกดังสถานตรอก ร่างของมันร่วงลงมากับพื้น เลือดไหลอาบเต็มแอ่งน้ำฝน ชายชราสะอื้นเหมือนหัวใจแตกสลาย เขาพยายามตะเกียกตะกายไปข้างหน้า มือทั้งสองกรีดลากกับพื้นเปียกชื้น เล็บจิกจนแตกแต่เขาไม่หยุด เพราะเขาต้องไปหามันให้ได้ อย่าหลับฟังฉันอยู่กับฉัน เสียงพร่าแหบของเขาดังก้องในความมืด ทุกคำสั่นสะท้านด้วยความสิ้นหวัง น้ำตาผสมเลือดหยดลงกับพื้น แต่สุนัขยังพยายามขยับหัว สายตายังจับจ้องเจ้านายเหมือนเดิม ชายแปลกหน้าหอบหายใจแรง แขนที่ถูกกัดเต็มไปด้วยเลือดและรอยฉีก เขาหยิบมีดที่ตกอยู่ขึ้นมาอีกครั้ง แสงสะท้อนจากคมมีดประกายวาบ รอยยิ้มบิดเบี้ยวยิ่งกว่าครั้งก่อน ชายชราตัวสั่นสะท้าน หัวใจเต้นจนหูอื้อ เขารู้แล้วว่าความตายกำลังจะก้าวเข้ามาใกล้ แต่เขาไม่หวั่นอีกต่อไป ความกลัวถูกแทนที่ด้วยแรงแค้นและรัก เขาฝืนร่างอ่อนแรงลุกขึ้น มือคว้าไปเจอเศษเหล็กเก่าๆข้างกำแพง สนิมกัดกินจนแทบไม่เหลือรูปทรง แต่สำหรับเขาในตอนนี้ มันคืออาวุธเดียวที่เหลืออยู่ เขากัดฟันแน่นจนเลือดซึมออกมาที่มุมปาก ดวงตาสั่นสะท้านด้วยแรงโกรธที่ไม่เคยมีมาก่อน เสียงในหัวก้องกังวาน ถ้าเขาจะพรากมันไป เขาต้องผ่านฉันก่อน ฝนยังเทกระหน่ำหนักขึ้น สายฟ้าฟาดลงกลางท้องฟ้า แสงสว่างเพียงเสี้ยววินาทีเผยภาพทุกอย่างชัดเจน ชายชราในสภาพร่างกายที่เกินทน ยกเหล็กขึ้นสูงสุดแรงที่เหลือ สายตาจ้องตรงไปยังชายแปลกหน้าผู้ถือมีด และในวินาทีนั้น ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง เหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นดังก้อง พร้อมกับการเผชิญหน้าที่จะตัดสินว่านี่คือวินาทีสุดท้ายจริงหรือไม่ ฝนที่โปรยหนักเหมือนม่านน้ำ บดบังทุกภาพให้พร่ามัว แต่ความจริงตรงหน้าไม่เคยเลือนหาย เงาร่างสองเงาเผชิญหน้ากันกลางตรอกเปียกชื้น หนึ่งคือชายชราผู้แทบยืนไม่ไหว อีกหนึ่งคือชายแปลกหน้าผู้ถือมีด ร่างทั้งสองถูกแสงฟ้าผ่าชั่ววินาทีเผยให้เห็นชัดเจน เสียงหัวใจชายชราดังในหูเหมือนกลองศึก ทุกจังหวะคือแรงผลักดันสุดท้าย มือที่จับเหล็กเก่ามีสนิมกัดกิน สั่นจนแทบหลุด แต่เขากัดฟันแน่น บังคับให้มันมั่นคงในกำมือ ชายแปลกหน้าหัวเราะเย็น เสียงทุ้มต่ำสอดประสานกับเสียงฟ้าร้อง ดวงตาที่จ้องกลับมาเย็นชาไร้แววชีวิต ริมฝีปากแสยยิ้มเผยให้เห็นฟันเหลืองเปื้อนเลือด เขายกมีดขึ้นช้าๆ ตั้งใจให้คนตรงหน้าเห็นทุกความน่ากลัว สุนัขนอนแน่นิ่งอยู่ใกล้กำแพง ลมหายใจเบาหวิวราวกับจะดับไปทุกขณะ เลือดที่เอ่อท่วมใต้ตัวมันผสมกับน้ำฝนจนกลายเป็นสีแดงคล้ำ แต่ดวงตายังคงจับจ้องเจ้านายไม่กระพริบ ประกายแห่งความซื่อสัตย์ยังคงส่องสว่าง แม้ร่างกายจะใกล้สิ้นเรี่ยวแรง ชายชราขยับก้าวช้าๆ เท้าลากผ่านแอ่งน้ำเสียงดังแฉะ ความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่าง แต่เขาไม่ยอมถอย เพราะทุกก้าวคือการปกป้องเพื่อนที่เหลืออยู่เพียงหนึ่งเดียว เข้ามาสิ เสียงพร่าหนักดังลอดจากลำคอ เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยแรงท้าทายและสิ้นหวังในเวลาเดียวกัน ดวงตาของเขาสั่นสะท้อนประกายกร้าว แม้ร่างกายจะใกล้พังทลาย แต่หัวใจกลับแข็งแกร่งที่สุดในชีวิต ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามา เสียงรองเท้ากระทบน้ำดังสะท้อนในตรอก มีดยกสูงราวกับจะสับลงในวินาทีต่อไป แววตาของเขาเต็มไปด้วยความสะใจ เหมือนนักล่าที่กำลังเล่นกับเหยื่อ ในห้วงวินาทีนั้น ชายชราเห็นภาพทุกช่วงชีวิตแล่นผ่านตา ภาพวันแรกที่ได้สวมเครื่องแบบ ภาพการไล่ล่าผู้ร้ายกลางความมืด เสียงไซเรนเสียงปืนเสียงร้องไห้ของเหยื่อ และเหนือสิ่งอื่นใด ภาพลูกสุนัขตัวน้อยที่วันหนึ่งกลายเป็นคู่หูผู้ภักดี เขาเงยหน้ามองฟ้าที่มืดครึ้ม สายฝนสาดกระหน่ำเข้าหน้าแสบผิว ราวกับโลกทั้งใบกำลังทดสอบความกล้า เขากำมือแน่นจนเหล็กเก่าบาดฝ่ามือเลือดไหล แต่เขาไม่ปล่อย เพราะนี่คือพลังสุดท้ายที่เหลืออยู่ ชายแปลกหน้าพุ่งเข้ามา เสียงมีดเฉือนอากาศดังหวีดหวิว ชายชราก้าวไปข้างหน้าด้วยแรงเฮือกสุดท้าย เหล็กเก่าถูกฟาดออกไปอย่างสิ้นหวัง เสียงกระแทกดังสนั่นในตรอกมืด โลกเหมือนหยุดหมุนในชั่วขณะ แสงฟ้าผ่าแลบสว่างทั่วฟ้า เผยให้เห็นภาพที่ไม่มีใครอาจลืมได้ เลือดกระเซ็นผสมกับสายน้ำฝน เสียงร้องโหยหวนดังก้องจนตรอกสั่นสะท้าน สุนัขพยายามยกหัวขึ้นอีกครั้ง ดวงตายังจ้องเจ้านายไม่วาง ภาพตรงหน้าสะท้อนอยู่ในแววตาที่เปียกฝน หัวใจของมันเต้นแรงในเฮือกสุดท้าย ก่อนที่ลมหายใจจะเริ่มสะดุดและเบาบางลง ชายชราสะดุ้งเฮือก หัวใจเหมือนถูกฉีกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เขาทรุดลงไปข้างร่างเพื่อนคู่ใจ มือสั่นเทาแตะลงบนขนที่เปียกชุ่ม เสียงสะอื้นดังออกมาในความมืด ขณะที่เบื้องหลังยังคงเต็มไปด้วยเสียงฝนและเลือด เสียงฝนเริ่มเบาลงทีละน้อย ราวกับฟ้ากำลังเหน็ดเหนื่อยจากการร่ำไห้ ตรอกที่เคยเต็มไปด้วยเสียงโกลาหล กลับกลายเป็นความเงียบอันน่าหวาดหวั่น ชายแปลกหน้าล้มแน่นิ่งกับพื้น ร่างไร้แรงขยับมีดหล่นอยู่ข้างกาย เลือดผสมกับน้ำฝนค่อยๆไหลไปตามร่องถนน ภาพนั้นค่อยๆถูกกลืนหายไปในเงามืด ชายชรานั่งพิงกำแพงอย่างอ่อนล้า แขนกอดสุนัขคู่ใจแน่น เลือดจากแผลทั้งของเขาและของมัน ผสมปนเปกันจนไม่รู้ว่าเป็นของใคร ดวงตาของสุนัขยังคงมองขึ้นมาที่เจ้านาย แม้ลมหายใจจะเบาหวิวเต็มที มันพยายามขยับหางเพียงเล็กน้อย เป็นสัญญาณสุดท้ายที่บอกว่าฉันยังอยู่กับท่าน ชายชราน้ำตาไหลอาบแก้ม เขาก้มลงกระซิบเสียงสั่น เจ้าทำได้ดีแล้ว หลับให้สบายเถอะ เสียงพร่าหนักนั้นเต็มไปด้วยความรักและความเจ็บปวด สุนัขค่อยๆหลับตาลง ร่างกายที่เกร็งค้างเริ่มผ่อนคลาย ทุกอย่างเงียบลงราวกับเวลาหยุดนิ่ง เหลือเพียงเสียงฝนที่โปรยเบาเหมือนบทกล่อมสุดท้าย ชายชรากอดร่างมันไว้แน่น หัวใจเขาแตกสลายแต่ก็เต็มไปด้วยความภาคภูมิ เขารู้ว่ามันได้ทำหน้าที่จนถึงที่สุด และในวินาทีสุดท้ายของชีวิตคู่หู มันได้เลือกที่จะตายอย่างวีรบุรุษ สายฝนหยุดตกพอดี ท้องฟ้าเปิดเผยแสงจันทร์เลือนราง ส่องลงมาตรงชายชราและสุนัขคู่ใจ เป็นแสงที่อ่อนโยนและสงบ เขาหลับตาลงอย่างช้าๆ ซบหน้าลงกับร่างเพื่อนที่จากไป เสียงหายใจของเขาค่อยๆแผ่วลง เหมือนพร้อมจะตามมันไปทุกเมื่อ ในตรอกที่เปียกชื้นและเงียบสงัด เรื่องราวทั้งหมดได้ปิดฉากลง เหลือไว้เพียงตำนานของอดีตตำรวจชรา และสุนัขตำรวจผู้ภักดี ที่สู้จนวินาทีสุดท้ายเคียงข้างกัน